โอเคนะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ตอนนี้นะมนันเป็นการพากทับเสียงนะเพราะว่าผมอัดวิดีโอแล้วผมลืมพากเสียงเข้าไปนะแล้ววันนี้ผมแม่งฟาร์มของม่วงนะฟาร์มของม่วงแล้วเก้าร้อยกระป๋องนะของม่วงเนะี่ยคือแบบว่าได้อุปกรณ์สี่ม่วงมาทั้งหมดแปดชิ้นนะและแปดชิ้นนะผมได้ของเกลือมาสองชิ้นและอีกหกชิ้นเนะี่ยเป็นป้องกันหมดเลยนะจากพลังผมนะเนี่ยตรงน,นี้ทําให้ผมแบบโหเศร้าเศร้าจัดเลยโคตรเศร้าอ่ะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยจากอันดับผมหกสิบใช่ไหมมันก็เหลือร้อยกว่าเลยเพราะว่าถ้าผมได้พลังแบบว่าได้อุปกรณ์สี่ม่วงแปดชิ้นเป็นของดีนะพลังผมน่าจะแสนห้านะน่าจะอยู่ติดท็อปบนบนเลยนะแต่พอดีว่ามันก็อย่างงี้แหละเรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลยก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวก็ไปรู้ผมสุ่มไอ้นี้นะเศร้าเลยตอนเนี้เศามากไม่รู้แบบหมดกําลังใจจะบิดบิดบิด ปิดไปเซิร์ฟอื่นหรือไม่ก็อาจจะไม่บิดนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูสุ่มอุปกรณ์นะแล้วผมก็จะพักผ่อนและอือไาเจอกันใหม่ในอีพีต่อไปคนระับบาย chasing leading us and love is all we'll ever trust yeah no i don't wanna waste what's left And we'll go through the wastelands through the highways till my shadow turns to sun rays and See the horizon turn us to thousands, and we'll grow.